สวัสดีครับ ผมลักไก่ channel นะครับ โอ้ห่างหายจากช่อง YouTube ผมไปก็สิบกว่าวันนะครับ พอดีทาง Grab เขาจัดกิจกรรมในช่วงปีใหม่นะครับ ก็มีโปรให้คนขับ เออ จากวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามนะ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ของผมรายเที่ยวมัน สองร้อยหกสิบ ได้ พันสามร้อย นะครับ แล้วก็เมื่อวานวันที่สองก็มีโบนัสรายรายเที่ยวนะครับ สิบ บาท ห้า บาท สิบห้า บาท ในช่วงเวลาก็เพิ่งจบไปเมื่อวานนะครับ ก็ขอขอบคุณทาง Grab นะครับ ที่มีกิจกรรมดีๆ งานโดดๆนะครับ เขามีกิจกรรมดีๆตลอดทั้งปีนะครับ ทั้งปีที่ผ่านมา ผมก็ช่องลักไก่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็อยากมาอวยพรให้ เอฟ ซี ผมนะครับ แล้วก็คนที่กำลังรับชมช่องผมอยู่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองเจริญในหน้าที่การงานนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามากดติดตามช่องของผมนะครับ ต่อจากนี้ก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็นานๆอาจจะลงทีนะครับ พอดีมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ